สวัสดี สวัสดีใครล่ะ
สวัสดี แฟนเพลงทุกคนนะครับ
โอ้กล้าพูดเนาะ
เออ
อ่ะ
ลอง
ไม่มีอะไรมากครับ คือวันนี้อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งให้กับผู้หญิงสองคนได้ฟัง ที่เราไป สร้าง สร้างความรำคาญให้เขา สามวัน
สามวัน
อืม
จนถึงที่สองที่สามที่สี่เลยนะ
อืมเราอยากมอบเพลงนี้ให้เขาฟัง นะ อ่ะ ร้องเลยแล้วกัน ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา สาโถมเข้ามาใส่ ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอเธอไม่ดีที่สุด
สั้นไปนะสั้นๆ
สั้นแต่ได้ได้อะไร
ได้อะไรดีเนี่ยใจความว่า
เออเยี่ยม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะมอบเพลงนี้ให้
บิวตี้กับ
อยาก เออบิวตี้กับอืมขอบคุณมากสำหรับสองสามวันที่เราไปรบกวน
แป้วครับ ต้องมีสักวันเราต้องได้ไปหาพวกคนนี้
นะ
โอเค
กดเหรอ พี่เหรอ สุดตีน สะทุน